ลูกหลานของท่านลูกเขยของท่านสะใภ้ของท่าน ได้แสดงถึงความรักความห่วงใย ความห่วงหาของที่ท่านจากไปอย่างไม่มีวันกลับคงเหลือไว้แต่ความดี ที่สร้างได้สมที่ได้สั่งได้สอนลูกหลานได้ประพฤติยึดถือ ปฏิบัติตามแต่ความ งามความดีนั้นครับบัดนี้ ลูกๆและหลานได้แสดงถึงความรักความกตัญญูได้ทำบุญครบรอบ1 ปีเพื่ออุทิศส่วนกุศลส่งไปให้แก่คุณแม่คล้ายรัศมีมาแล้วหากดวงวิญญาณของคุณแม่รับรู้ดวงวิญญาณของคุณแม่คงจะปลาบปลื้มปิติยินดีเป็นยิ่งนักหากแม้ดวงวิญญาณของคุณแม่คล้ายรัศมีมา อยู่ในที่ทุกข์ก็ขอให้พ้นจากทุกข์อยู่ในที่สุขก็ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปเกิดชาติหน้าชาติไหนทุกชาติทุกชาติ ขอให้คุณแม่คล้ายรัศมีมาได้เกิดมาเป็นแม่เป็นยาย ของลูกๆของหลานๆทุกชาติทุกชาติด้วยเถิด กราบขอบพระคุณอย่างสูงสุดครับไปยังท่านกำนันวิวัฒน์กินภูลครับกำนันตำบลศาลากลาง อำเภอบางกรวยแล้วก็ คุณพี่พิพัฒน์รัศมีมาครับติดต่อการแสดงจากวรต้อสมนครชุดที่หนึ่งจากจังหวัดนครราชสีมาครับสี่แยกตะวันออกวัดอีสานครับรับรองราคาไม่แพงครับอำเภอบางกรวยติดต่อได้ที่ท่านกำนันวิวัฒน์กินภูลครับรับรองราคาไม่แพงครับอยากจะหาลิเก โล่ทองคำฝังเพชรระดับหนึ่งจากจังหวัดนครราชสีมาสักคณะหนึ่งมาทำการแสดงประดับเกียรติงานบุญงานบ้านเทศกาลงานบวชโกนจุกโกนผมไฟขึ้นบ้านใหม่ มีงานการครั้งภายในเรียกหาเรียกใช้ลิเกดีสี่แยกตะวันออกวัดอีสานผลงานนำหน้า ราคาตามหลังลิเกโล่ทองคำฝังเพชรระดับหนึ่งจากจังหวัดนครราชสีมารับรองราคาไม่แพงครับติดต่อโดยตรงเลยนะครับ ที่ท่านกำนันวิวัฒน์กินพูลรับรองราคาจะไม่แพงครับหากติดต่อผ่านท่านกำนันวิวัฒน์กินพูลรับรองราคาไม่แพง ขึ้นชื่อว่าลิเกไม่ว่าจะเป็นลิเกที่มาจากภาคกลางทุกจังหวัดครับ กรุงเทพสิงห์บุรีชัยนาทอ่างทองอยุธยานะครับ มีแต่ลิเกเล่นดีๆฝีมือดีๆทั้งนั้นเล่นดีกันทุกคณะเลยชอบคณะไหนก็หามาชมมาเชียร์กันแต่วันนี้ลูกหลานวรต้อสุมนคร ลิเกโล่ทองคำฝังเพชรระดับหนึ่งจากจังหวัดนครราชสีมาได้รับความรักความเมตตาจากท่านเจ้าภาพใหญ่จันทร์ในคืนนี้นะครับท่านกำนันวิวัฒน์กินพูลและก็คุณพิพัฒน์รัศมีมาพร้อมบุตรธิดาญาติญาติน้องๆทุกท่านทุกคนครับจัดหาวรต้อสุวรรณครทำการแสดงประดับเกียรติครบรอบ1 ปีครับที่คุณแม่คล้ายรัศมีมาได้จากไปท่านก็ได้จัดหาลิเกทำการแสดงประดับเกียรติเพื่อ เป็นวันอุทิศส่วนกุศลครบรอบ1 ปีส่งไปให้อย่างคุณแม่แล้วอย่างสมเกียรติสมศักดิ์ศรี ครับหลังจากนี้ไปก็ขอบารมี ของหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่หลวงพ่อจอยวัดโนนไทยบารมีแห่งพระสยามเทวาธิราชบารมีแห่งรัชกาลที่1ถึงรัชกาลที่10บารมีของพระเดชพระคุณเจ้าหลวงพ่อเจ้าอาวาสวัด นะครับวัดบ้านบัว ตำบล ปลายบางครับตำบลศาลากลาง อำเภอบางกรวยครับ ทุกรูปทุกองค์ และก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สิงสถิต ประดิษฐานอยู่ในบริเวณวัดแห่งนี้จงมาดลบันดาลประทานพรให้กับครอบครัวของท่านเจ้าภาพในคืนนี้ และท่านผู้ชมที่เคารพที่มานั่งชมนั่งเชียร์ประดับเกียรติให้ลูกหลานวรต้อสิมานครในคืนนี้ จงร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีคิดเงินไหลกองคิดทองไหลมา อย่าเจ็บอย่าจนขอให้รวยขอให้รวยลิเกเป็นเรื่องของการสมมุติแล้วแต่คณะไหนจะสมมุติได้ดีกว่ากันครับหากแม้ข้อขอดของการแสดงว่าหนึ่งตอนใด ไปซ้ำกับคณะอื่นคณะใดบ้างเป็นบางวรรคบางตอนถือว่าแกงคนละหม้อน้ำพริกคนละถ้วยยามที่เราเล่นไวก็เล่นไวกันอย่างรู้เรื่องยามที่เราเล่นช้าก็ช้ากันอย่างเหตุผลครับเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมท่านไหนที่ชมลิเกแล้ว เวลาที่ลิเกเล่นโสมท่านร้องไห้ตามลิเกได้ แสดงว่าท่านผู้ชมที่เคารพครับตีเรื่องแตกและก็ขอกราบขอบพระคุณครับศิลปินจากภาคกลางทุกท่านเลยที่มานั่งชมนั่งเชียร์ประดับเกียรติโดยเฉพาะพระเอกนพเก้าเกตแก้วครับที่มาให้กำลังใจกับทีมงานของวรต้อสิมานครในคืนนี้ขอกราบขอบพระคุณครับศิลปินทุกท่านเลยครับที่มาเป็นกำลังใจให้กับวรต้อสิมานคร เพื่อเป็นการเสียเวลาที่ท่านผู้ชมที่รอคอย วรต้อสิมานครชุดที่หนึ่งจากจังหวัดนครราชสีมา ภูมิใจจะเสนอในท้องเรื่อง เข็มสั้นปลาย เข็มสั้นปลายเสนอในตอนอานุภาพแห่งความรัก จากนี้ไปไวตลอดไม่จอดไม่แช่ใส่เกียร์ห้าเดินหน้าลุย เอ้าเฮ้
เฮ้
เอ้าเฮ้เอ้าเฮ้
เฮ้ เฮ้
ดาวร้ายในดวงแรกดาวร้ายหมายเลขหนึ่งครับมอบหน้าที่กับดาวร้าย คุณภาพแห่งทีมงานครับวรต้อสิมาขอชุดใหญ่สายหนึ่งดาวร้ายหน้าหวานชัยยานขวัญตา
มันจะถ นครธรรมก็สัตว์ผู้นำเนียบดิ่ง ณปัญจทรนครธรรมกษัตริย์ผู้นำเนียบนิ่ง จอมนักสู้สุรรามสิงห์นิสัยเย่อหยิ่งหันตา ตอนนี้นักสาวเจ้าที่สุดเธอมาที่สุดแล้วนี้ หัวใจพลังไปหาตาว่าลีขอมอบใจนี้นั้นนา ว่าเขาจะมอบหรือไม่มอบว่าเขาจะมอบหรือไม่มอบทำไมไม่ตอบสารมา
นารายการเวสสิมานคร
พี่ไม่ได้รอลำไรมา พี่ชายของฉัน มันเป็นไฉนอย่างไรแล้วนั้นมันเป็นไฉนอย่างไรแล้วนั้นอยากรู้มันนั้นแหละนะ นี่เขาจะชัง หรือจะชอบนี่เขาจะชัง หรือจะชอบขึ้นอยู่คำตอบในสารตรา ก็ของฉันถวายบังคมด้วยพระเจ้าค่ะเสด็จพี่
สุรรามสิงห์ด้วยความสงสัยเปิดสารออกอ่าน
เจ้า สิมานี่ จะเปิดสารออกอ่านดู ถ้าอยากจะรู้ความใน ว่าเขาจะให้หรือไม่ให้ใครอยากรู้
ลองอ่านดูเถิดผู้เจ้าค่ะคำตอบที่เขามา
ด้วยความสงสัยสุรรามสิงห์จึงเปิดสารออกอ่าน ถึงองค์กษัตริย์สุรรามสิงห์ท่านเขียนสารไปสู่ขอน้องสาวเราทั้งที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนมันเป็นการดูถูกกันมากจนเกินไป แต่ถ้าหากว่าท่านอยากจะได้จริงๆให้ท่านนำหม้อไม้แขวนคอมาถ้าท่านกล้าทำเราจะยกน้องสาวให้ลงนามองค์กษัตริย์กฤษดา
ฟังสินะ เคลื่อนขันมาวันนี้ขันเดาได้ได้เลิกให้เบิกทัพ
อะไรวะ
พลแทงแจงจับอาวุธมันหอกดาบและลาวเก้าพันปืนสั้นหน้าไม้ ออกยา ตามพี่ไม้น้องกฤษดาบังอาจสินะ
อ้าวเฮ้
พลหอกถือหอกควงบอกกับพลดาบยังหยอกถือบอกแม่งพลกระบี่กระบี่ตีนักเลงคลื่นเครงโหนั้น สนั่นกรุงพาทุกคนตามกูมา
อ้าวเฮ้ ณที่อุทยานหลวงแห่งแผ่นดินกฤษดาฉากนี้พบกับพระเอกน้องสองตินภพสิมานครและนางเอกน้องอายอมรรัตน์ลูกอ่างทอง
เขาว่าบุพเพให้ม
คู่กัน เคยคิดว่า
ขอเสียงปรบมือดังๆเป็นกำลังใจสักครั้งสิครับ
มีใจ สั น กับเราสองคนเท่าไร แต่มัน แปลกๆทั้งที่ อยู่กัน ห่างไกล เคยลองคิดดูบ้างไหม ทำไม จึงมาเจอกัน
ได้เห็น หน้ากันแค่วันละครั้ง แต่หัวใจ เรียกร้องจัง อยากเห็นหน้าเธอนาน มันเหมื
เงยหน้าหน่อยนะ
อนมีสุข มีทุกข์ลืมความล้าวรานเหมือนใจเสพติดยิ้มหวานกลับบ้านยังนอนละเมอ
ในหนึ่งวัน ฉันเจอผู้คนมากมาย
แต่ว่าทำไม ใจ คิดถึง แต่เธอ
อาการแปลกๆตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอ ฉันกับเธอ ตั้งแต่ปางก่อนนั้น มา
อยากรู้ ว่าเป็นบุพเพ จริงไหม
ขอโทษที่เขินมาสูง
ลองถามดูที่หัวใจ แล้วใคร ที่เธอ ใฝ่หา
มีคน คนหนึ่ง เฝ้ารอแอบส่งใจมา แล้วเธอ จะได้รู้ว่า ฉันมาเพื่อเป็นคู่เธอ
เจ้าชู้หรือเปล่าเนี่ย
ในหนึ่งวัน
เชื่อได้ไหม
ฉันเจอผู้คนมากมายสาบานเลยเอา
แต่ว่าทำไม ใจจึงคิดถึง แต่เธอ
อาการแปลกๆตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอ
แปลกแนวไหน
เคยดัง ผูกพันกับเธอ ตั้งแต่ปางก่อนนั้น มา
อยากรู้ ว่าเป็นบุพเพ จริงไหม
จริงสิ
ลองถามดูที่หัวใจ แล้วใคร ที่เธอ ไปหา
มีคน คนหนึ่งเฝ้ารอแอบส่งใจมา แล้วเธอ จะได้รู้ว่า ฉันมาเพื่อเป็นคู่เธอ
น้องสองตินภพมาในบทบาทของคุณพลสายันนางเอกน้องอายอมรรัตน์และบทบาทเป็นองค์หญิงผกามาศ
รักนี้ มอบไว้ ที่อายวัน ลิเก เมืองจันทร์ ฝากใจ
ฝากใจ
จริงๆนะ
ฝากไว้กับคนอื่นแล้วหรือเปล่า
ไม่ฝากให้ใครหรอก บุพเพ บันดล ไม่สนสาวใด พี่สวย
แหม
ไกลไป ทุกด้าน
ขอกราบขอบพระคุณนะครับสำหรับรางวัลใจ
ขอบคุณนะ
เธอจ้า เธอจ้า
องค์หญิง
โปรดฟังวาจา จากใจ
จ้าจ้า
จะรักเธอนี้ ไม่นาน
จริงนะ
จะไม่ หนีหายแห่ห่าง
แต่ต่างยิ่งนะ เรื่องศักดินา แต่เจ้า สัญญา รักยิ่ง ขอมอบหัวใจ รักใครรักจริง ขอให้ควันมิ่ง ยึดมัน ดอกฟ้าที่เกิด สูงเกินพิกัด คงเป็นของ มาวะ สักวัน
รักเจ้าคือใจในรักเป็นเวลาเดียวกับที่หัวหมู่เสรี ไม่เห็นเหตุการณ์เกิดความไม่พอใจ พบกับดาวร้ายเสือเข้มเมืองโค
ไม่ต้องกลัวนะ
ทำไมล่ะ
ต่างคนกับฉันน่ะไม่เป็นไร อยู่ที่ใจน่ะ
ใจ จ้ะ
นี่แอบรักอยู่ข้างหลัง ผมเฝ้ารังเฝ้ารอ
เกิดความไม่พอใจ
นั่งนะ
นี่เขามารุมมารอเอาเสียแล้ว ภาพที่เห็น แจ่มแจ๋วภาพที่เห็น แจ่มแจ๋ว ทำให้ใจแป้วปนปี ต้องจัดให้หนักหน่อยนะไอ้น้อง คนเลือดให้น้องธรณีอย่าอยู่แล้วมึงไปเลย
นี่มันอะไรกันเนี่ย
องค์หญิงพี่คะระวังตัวนะพี่คะโอ้ยตาย
นี่มันอะไร หมายจะเอามีดมาฟันเราไม่เห็นองค์หญิงหรือยังไง
มึงย่อมรู้ดี จริงอยู่ที่มึงเป็นเพื่อนกู แต่มึงก็รู้ว่ากูปรารถนาและรักใคร่องค์หญิง แต่เหตุไฉนใหญ่เรา มึงถึงทำอย่างนี้วะ
ช้าก่อน ข้ารู้ว่าเจ้าปรารถนาในตัวองค์หญิง แต่หัวใจองค์หญิงไม่มอบให้กับเรา เจ้าถามหรือยังว่าองค์หญิงเขาชอบเจ้าเพราะฉะนั้นแล้วอย่ามายุ่งถอยไปดีกว่า
เอ้า ถ้ามึงคิดว่าองค์หญิงรักมึงผู้เดียว วันนี้ก็เท่ากับมึงหมิ่นเกียรติกูพอสมควร
ฝีมือมีก็เข้ามา
มึงกับกู ก็อย่าอยู่กันเลย
การเจรจาตกลงไม่ได้
ระวังตัวนะ โอ้ยจริง
ทั้งสองเกิดการต่อสู้กัน
ทำไมโหดร้ายจังเลยเนี่ย
ศึกชิงนางเกิดขึ้นแล้ว อ้าวเฮ้
หยุดอยู่นี่นะ เป็นเวลาได้กับ
ถูกที่องค์กษัตริย์กฤษดา มาขัดขวางเอาไว้บทบาทการแสดงในช่วงนี้มอบให้กับพระเอกต้นกล้าและนางเอกปิ่นแก้วสิมานคร
พระยับยังอยู่ บอกสุริยา เหตุไหน กันนัก วันนี้ จึงมาระรานสู้ กับท่านเสรี จงไข ความนี้สืบเนื่อง นี่มันเกิดอะไรขึ้น
ฟังก่อนนะพะยะค่ะ
เป็นเรื่องอะไร กันเล่า ไหนลองบอกกล่าว พี่ก่อนอย่าเพิ่งใจร้อนกันนักเลย ใครคิดเฉยสร้างเรื่อง
ไม่อาจคาดเดา เรากิษดา ใหญ่จึง คิดฆ่า คุณเครื่อง
ขอกราบขอบพระคุณนะครับสำหรับ รางวัลน้ำใจนะครับ
ขอบคุณพี่เป้นะคะ
ขอบคุณมากนะคะสำหรับของรางวัลข้างเคียงเหรอคะ
กามาศ เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นได้อย่างไร
เสด็จพี่เบคะคือว่าหม่อมฉันเนี่ยกำลังนั่งคุยอยู่กับสายันและเสรีนั่นสิเบคะเสด็จพี่มายังไงก็ไม่รู้โกรธเคืองเรื่องอะไรก็ไม่รู้ถึงคิดที่จะทำร้ายเบคะ
เป็นความจริงอย่างนั้นหรือ
เป็นความจริงเบคะ
จริงอย่างที่พกามาศน้องสาวเราพูดมาจริงหรือไม่
ขอเดชะพระองค์ท่าน ในสิ่งที่กระหม่อมฉันทำลงไป ก็เพราะว่ากระหม่อมฉัน เห็นว่าไอ้สายันมันจะถือโอกาสถูกเนื้อต้องตัวองค์หญิงหม่อมฉันก็เลยหวังที่จะตักเตือนพระพุทธเจ้าข้า
เอาละเอาละ ข้าพเจ้าพอจะเข้าใจขอให้เรื่องทุกอย่างทุกสิ่ง มันยุติแต่เพียงเท่านี้ข้าพเจ้ารู้ดีว่าใครคิดเช่นไร ทีหน้าทีหลังอย่าให้เกิดเรื่องนี้ขึ้นอีก
ท่านผู้ชมที่เคารพรักในขณะที่ทุกคนกำลังปรารภอยู่นั้นเป็นเวลาเดียวกับที่กองกำลังของสุรรามสิงห์จู่โจมเข้ามาถึงเมืองของกฤษดานคร
เสด็จพี่ ไอ้รามสิงห์
ณสถานที่แห่งนี้ ข้าอยากจะเล่าใครกันเล่า องค์กษัตริย์กฤษดา
เราเอง องค์กษัตริย์กฤษดาท่านเป็นใคร
และนาม องค์กษัตริย์สุรรามสิงห์
สุรรามสิงห์
ไอ้สุระมหาหิง
เฮ้ย
สันดานพี่กูไม่ใช่มหาปวดท้องเล็กน้อย
อ้าวจักแล้วกูจะเอาไปทาสะดือสักหน่อย
มาอยู่ทางนี้แม่ห้ามนางห่วงของเรา
ไปจับเพจฝืนเลยมึงนี่
กฤษดา
สุรรามสิงห์
ท่านตอบสอนไปเช่นนั้น อยากมีเรื่องกับข้าหรือไงฮะ
ข้าพเจ้าต้องขออภัยด้วย ในเมื่อเราทั้งสองคนนั้นไม่รู้จักกัน ที่ข้าพเจ้าตอบนั้นก็มีความหมายดีอยู่แล้วที่ท่านมาหมายความว่ายังไง
ฟังเขาไว้ดี เรื่องที่ผ่านมาข้าไม่ถือสา แต่มาในครั้งนี้ ข้าต้องการพระกวลี พระกวลีอยู่ที่ไหนมอบให้เราสักทอน
ต้องการกับเลย
ถูกต้องแล้ว
อันคนเราเนี่ยจะรักต่อชอบใคร่กันนั้นไม่ใช่เรื่องยากมาว่าปกาวดีตอบรับรักท่านข้าพเจ้าก็ไม่ขัดใจอะไรขออนุญาตถามน้องสาวเราสักครู่
ตามสบายแต่อย่านอน
พระองค์ท่านเดี๋ยวผมจะจัดการเองเพคะ เมื่อกี้ท่านสุรรามาสิงห์ต้องการอยากจะเจอหน้าใครไม่ทราบ
พระกาวลี
ต้องการเจอหน้าพระกาวรีอย่างนั้นหรือ
ถูกต้องแล้ว
ก็จะบอกความจริงเทศ
ไม่เข้าข้างสมน้ำหน้ามัน
ไม่ก็ไม่เข้าขางกูจะไม่ดังดอกปีนี่ อยากจะรู้จักพระกาวารีอย่างนั้นหรือ
ถูกต้องแล้ว
ฉันจะบอกให้ท่านได้ทราบ ฉันนี่แหละคือองค์หญิงพระกาวลี
นี่เรื่องพระกาวลี
ใช่
ไอ้เรามาสนน้องพี่
พุทธค่ะ
กลับนครทัพ
โชคดีพุทธค่ะ
โอ้ยเดี๋ยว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 
ชาตินี้กูอยู่เป็นโสดดีกว่า เรื่องแบบนี้
อะไร
โอ้ยกูลืมไป
ทำไม
มันมีสระอีคือกันไม่ใช่พระกาวลีหรอกกาลกินี
อันนั้นน่ะเชื่อ
ถ้ามึงเป็นพระกาวลีกูขออยู่เป็นโสดจะดีกว่า
พวกท่านเป็น อ้าวเพื่อจะได้ผัวภาคกลางวันนี้รู้ไหมมีคนแอบชอบกู
ผัวภาคกลาง
ไหน
มีคนแอบชอบกู
ใคร
ไหนคนไหนแอบชอบมึง
ไหน
ก็พอเขาแอบไงถึงมองไม่เห็น
ไอ้คนคุก
มึงต้องเจอกับพี่โจขับเวทีถึงจะสมศรี
ทำไม
เป็นผัวเมียกันกูอยากรู้ใครจะเป็นผัวใครจะเป็นเมียวะ
โอ้ยหาเอ้ย
กฤษดาทางที่ดี มอบพระกาวลีให้กับข้าซะเถิดอยากย้อนโฉมนางไหนพระกาวลี
รอสักครู่พระกาวรี
ครับเสด็จพี่
ลองคุยกับท่านสุรารามสิงห์ดูซิเผื่อสงครามจะไม่เกิด
ค่ะ
สุรรามสิงห์
เราเอง
มองเห็นพระกาวลีตกตะลึงในความงามกันเลยทีเดียว
นี่หรือพระกาวลี
Check one two.
ตะลึงจ้อง มองล่างของแม่นางสดเนตร ลอย
ขึ้นทางด่วนกับเขาได้ไงวะ
ตะลึงจ้อง มองล่าง ของแม่นางสดเนตร
เอาเฮ้ยฝนตก
เธองามดังเพชร ผิวขาวบอกรักแม่สาวเนื้อเหลือง
ได้ฟังวัน นารามสิง ใช่เราจะยิงพยอง ไม่อยากเป็นผู้ เกี่ยวข้อง อย่ามาเรียกร้องสักเรื่อง
บอกลามาโซน
พุทธเสด็จพี่
พี่ขอมองสิ
พุทธะ
ฉุดน้องไม่มิดสู้มึง องค์หญิง ฉุดน้องไป
องค์หญิงพระเจ้าค่ะ
ไป และน้องไป
สิงห์
ไปไม่งั้นพวกมึงตาย
เอา สั่งให้ สุรรามสูรฉุดกระชากลากพระกาวลีไป อ้าวเฮ้
ฉุดน้องไป ให้ช่วยน้องฆ่ามัน
กฤษดาพกามาศ
กาวลี
สายยันและเสรีตามมาไม่ทัน
พระองค์ท่าน
เสด็จพี่ ทำยังไงกันดีไหมคะ
พกามาศ พี่ลองปรึกษากับขุนพลของพี่ก่อน
ขอเดชะพี่ค่ะ พระองค์ท่านไม่ต้องเศร้าโศกเสียใจไป การในครั้งนี้ ก็หม่อมฉันได้คิดเอาไว้ ก็หม่อมฉันมีน้องชายณบัดเวลานี้เรียนฝีไม้ลายมือเพลงดาบเพลงทวนอยู่ที่พุทธไทยสวรรค์มีชื่อว่าสุริยา หากเป็นไปได้ ก็หม่อมฉันอยากจะได้ให้พระองค์นั้นอนุญาตให้ไปรับตัวก็หม่อมฉันมาช่วยองค์หญิงพี่ค่ะ
ถ้ามาว่าช่วยน้องสาวเราได้ เราจะมีรางวัลให้ ฝากไว้ด้วยนะพี่
เออตัวเรา เอยไม่อยู่ช้า ไปรับน้องชายสุริยา ในครานี้
ได้รับคำสั่งไม่รอช้าเดินทางมุ่งหน้าสู่สำนักดาบพุทธไทยสวรรค์ ทางด้านนี้เราขอพักเอาไว้ก่อนฉากนี้พบแล้วความตื่นเต้นและทุกข์ใจ พบ